สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็อยู่ในช่อง DSS นั่นเองค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาทำคลิปเกี่ยวกับวิชาคณิตศาสตร์ในชีวิตประจำวันนั่นเองค่ะ อย่างแรกนะคะก็มาทำความรู้จักกันก่อน รายวิชาคณิตศาสตร์ในชีวิตประจำวัน รหัสวิชา 9041104 ผู้จัดทำนายเอกฤทธิ์บุญมั่นเลขที่ 14 ใน section ที่ 03 นั่นเองค่ะ ก็เนื้อหาของเราในคลิปนี้จะเป็นยังไง ก็ไปติดตามชมกันได้เลยนะคะ อย่ากระพริบตานะคะ ไปกันเลย <laughs> ตอนนี้นะคะเราก็เข้ามาอยู่ในบริเวณซูเปอร์มาร์เก็ตของห้างสุนีทาวเวอร์ในจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ ตอนนี้ก็จะพามาซื้อขนมนะคะสำหรับหนูนะคะหนูชอบเรื่องนี้มากๆนะคะ เกี่ยวกับบทที่ 2 อัตราส่วนสัดส่วนแล้วก็ร้อยละค่ะ จะทำให้เราเปรียบเทียบราคาของชิ้นไหน มีราคาที่ถูกกว่าของชิ้นไหนแบรนด์ไหนมีความคุ้มค่ามากกว่าในเรื่องปริมาณค่ะ ก็ จากการเรียนใน section นะคะ ก็เรื่องนี้นะคะสำคัญมากๆเลยนะคะ เพราะว่าปัจจุบันของเราเศรษฐกิจเราก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะ ในประเทศของเรานะคะ ก็การใช้สอยอย่างประหยัดคุ้มค่าคือเรื่องสิ่งที่ดีที่สุดค่ะ ก็อย่างแรกก็คือเรามาดูกันนะคะ ตอนนี้ก็อยู่ในโซนบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปค่ะ ก็เป็น เมนูที่ขายไม่ได้นะคะ ในแต่ละครัวเรือนนะคะ เราจะมาเปรียบเทียบราคานะคะว่า ของชิ้นไหนนะคะ แบรนด์ไหนก็ได้ปริมาณที่คุ้มค่ามากกว่า ตอนนี้ก็จะเป็นขนมนั่นเองค่ะขาไก่ ก็วันนี้เราก็จะพามาเยี่ยมชมในซูเปอร์มาร์เก็ตสุนีทาวเวอร์ของเรานั่นเองค่ะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นโซนขนมค่ะเทสโต้ จากราคา 20 บาทลดเหลือ 18 บาท ลดกี่เปอร์เซ็นต์นะ กี่เปอร์เซ็นต์นะ ก็จะมาเปรียบเทียบราคากันนะคะว่า ของจะคุ้มค่ามากแค่ไหน ก็ตรงนี้ก็จะเป็นโซนขนมนั่นเองค่ะ ทุกคนสงสัยใช่ไหมล่ะว่าทำไมถึงตัดมาเป็นวอลเลย์บอล คณิตศาสตร์อยู่ในชีวิตประจำวันของเราจริงๆนะคะ นักกีฬาก็ต้องพึ่งสถิติในการ ดูฟอร์มของตัวเองว่าตัวเองควรพัฒนาในด้านไหนเพิ่มมากขึ้น อย่างเช่น ไก่วิมลรัตนพันธ์นะคะ เบอร์ 29 ของเรานะคะว่าวันนี้สมมติว่า ตบไปทั้งหมด 10 แต้ม ทำได้คะแนนถึง 6 คะแนน คิดเป็น 60% แล้วก็จะประเมินว่าฟอร์มวันนี้เราดีไหมฟอร์มวันนี้เรา ควรจะพัฒนาตรงไหน จะทางชี้ให้เห็นจุดอ่อนและจุดแข็งของเราค่ะ ก็ความรู้ในเรื่องนี้นะคะ ก็จะอยู่ในบทที่ 4 ความรู้เบื้องต้นของทางสถิตินั่นเองค่ะ ตอนนี้ก็ตัดภาพมาที่ขนมค่ะ ขนมในคลิปนะคะ คือขนมฝักบัวค่ะ ก็เราปฏิเสธไม่ได้เลยนะคะว่าการทำขนมยิ่งเป็นขนมไทยของเราแล้ว ก็ยิ่งมีสูตรต่างๆนะคะ เพราะว่าถ้าไม่มีสูตรตายตัวนะคะ ก็การทำขนมของเรานะคะ ก็จะไม่เป๊ะไม่ตรงตามสูตร ซึ่งการทำตรงตามสูตรก็ต้องใช้การคำนวณอัตราส่วนต่างๆ ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นแป้งกี่กรัม น้ำตาลกี่กรัมนะคะ แล้วก็เราจะใช้อะไรต่างๆค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเกลือกี่กรัม แล้วก็น้ำกี่กรัมนะคะ ก็ถ้ามีสูตรคลาดเคลื่อนนะคะ ก็การทำขนมของเรานะคะ ก็รสชาติก็จะผิดเพี้ยนไปจากต้นฉบับนะคะ อาจจะไม่อร่อยขึ้นทำให้เราอาจจะไม่ชอบค่ะ ก็ตอนนี้นะคะก็จะมีปฏิเสธไม่ได้เลยค่ะว่าการทำขนมก็ต้องใช้สูตรต่างๆ อัตราส่วนต่างๆสำหรับความรู้นี้นะคะก็เราก็ได้เรียนรู้จาก section ของเรานะคะ อาจารย์ก็จะสอนสำหรับความรู้นี้นะคะอยู่ในบทที่ 2 ค่ะ เรื่องอัตราส่วนเศษส่วนแล้วก็ร้อยละค่ะก็ไปดูการทำขนมกันเลยค่ะ ขั้นตอนนี้นะคะว่าเทน้ำลงไป ก็เราก็จะมาเริ่มกันที่การทอดขนมฝักบัวของเราค่ะ ให้สวยงามก่อนจะสวยออกมาสวยงามขนาดนี้ก็ต้องผ่านการตวง การกรอง การเช็คอัตราส่วนต่างๆค่ะ เพราะว่าการทำขนมไทยไม่ได้ง่าย ๆนะคะ เรามีสูตรตายตัวของเรานั่นเองค่ะเทลงไปเลย เห็นไหมคะว่าหน้าตาขนมออกมาสวยและเหมือนกันทุกอย่าง รสชาติก็อร่อย อย่าบอกใครเลยค่ะ นี่น่าทานไหม ต่อมานะคะคือการจัดการเวลาแล้วก็การคำนวณระยะทางค่ะ ก็ในแต่ละวันเราก็ต้องคำนวณระยะทางนะคะว่าถ้าเราไปจากหอของเรานะคะไปถึงคณะหรือถึง section ในห้องเรียนค่ะ มีระยะทางเท่าไหร่ การเดินทางจะต้องใช้ระยะเวลาเท่าไหร่ค่ะ ก็เกี่ยวข้องกันแน่นอนกับคณิตศาสตร์ในชีวิตประจำวันค่ะ แล้วก็การจัดการเวลาค่ะ เราจะต้องแบ่งเวลาว่า เอ้ย วันนี้ทำอะไรบ้าง วันนี้ทำอะไรบ้าง ก็การจัดการเวลาก็ถือว่าเป็นหนึ่งในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับชีวิตประจำวันของเรานั่นเองค่ะก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับเนื้อหาเรื่องคณิตศาสตร์ในชีวิตประจำวันที่จะนำส่งรายงานอาจารย์ในวันนี้ค่ะ ก็ท้ายนี้นะคะก็ขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามาชมคลิป แล้วก็ขออภัยไว้ณที่นี้หากมีข้อผิดพลาดประการใดค่ะ ก็ฝากอาจารย์พิจารณาคะแนนของหนูด้วยนะคะ ขอเต็ม 20 เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ